พูดถึงหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากปิดจมูกที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะ เป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกคนต้องใช้เป็นสิ่งชีวิตประจำวันไปแล้ว บางคนใส่แล้วไม่มีปัญหาอะไร อย่างสมมติว่าคนหนุ่มสาวหรือว่าเด็กๆนะคะ ใส่แล้วจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ใส่แบบไหนก็ได้ แต่สำหรับคนที่มีอายุมากแล้ว แล้วก็ต้องใส่แว่นตา เวลาใส่แมสปิดจมูกหรือว่าปิดผ้าปิดจมูก แล้วเวลาใส่แว่นตาทำให้แว่นตานั้นเป็นเงานะคะขุ่นมัว วันนี้เราก็มีแบบอีกแบบหนึ่งที่ใส่แล้วทำให้แว่นตาของเรานั้นใสนะคะ ไม่ขุ่นมัว เรามาดูวิธีการใส่กันเลยนะคะ และวิธีการตัดอย่างไร
อันดับแรกเลยนะคะ เตรียมกระดาษ A4 มาเสร็จแล้วเราพับครึ่ง กระดาษ A4 แบบนี้นะคะ พับครึ่งเสร็จแล้วนำไม้บรรทัดมา พับครึ่งเสร็จแล้ว ไม้บรรทัด เราวัด 12 เซน ตรงนี้นะคะ 12 cm เสร็จแล้วแบ่งครึ่ง เป็น 6 นะคะ จุดไว้ ต่อไปนะคะ จากตรงนี้ 12 แบ่งครึ่งเป็น 6 ขีดลงมายาวเท่ากับ 13 เซน หลังจากนั้นขีดด้านล่าง นะคะ ขีด 10 เซน ด้านนี้ 5 ด้านนี้ก็ 5 นะคะ เป็น 10 เซน หลังจากนั้นตีเส้นมาหากัน ตีเส้นนี้นะคะ แล้วก็ตีเส้นนี้ ให้ตีเส้นเฉียงแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไป มุมข้างล่างตรงนี้วัดลงมา 1 เซน ตรงนี้วัดเข้ามา 4 เซน เสร็จแล้วขีดเส้น นะคะ ตรงนี้ 1 cm ตรงนี้ 4 cm อันนี้เข้าใจนะคะ ต่อไป ด้านนี้นะคะ ด้านนี้วัดลงมา 1 เซนเช่นกัน 1 cm แล้วด้านนี้วัด 3 cm เสร็จแล้วค่อยๆโค้งนะคะ อันนี้ค่อยๆโค้ง โค้งแนวแบบนี้ นะคะ หลังจากได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราตัด ตรงนี้ตัดเป็นรูปโค้ง ส่วนตรงนี้ตัดเป็นรูปตรง นะแบบเราจะเป็นแบบนี้นะคะตรงนี้ตรงตรงนี้โค้ง ขั้นตอนต่อไปเอาผ้ามาวางนะคะผ้าจะมีสองด้านอันนี้ด้านสีซีดกับด้านนี้ด้านสีเข้มด้านสีซีดวางแบบนี้นะคะแล้วเราก็พับ พับแบบนี้เลย เอาแบบของเราวาง แล้วใช้กรรไกรตัดนะคะ ตรงนี้นะคะตรงนี้แค่3 เซนเราต้องตัดแค่ตรงนี้นะคะอย่าให้เลยนะคะมุมตรงนี้แค่3 เซนนะคะ เราก็ตัดแค่3 เซน ส่วนมุมตรงนี้นะคะเข้ามา4 เซนเราก็ตัดให้ได้4 เซน เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบออกมาแล้วนะคะ แบบเราจะเป็นลักษณะแบบนี้ชิ้นนี้ก็เช่นกันนะคะชิ้นนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ต่อไปเราจะไปเย็บนะคะเย็บโดยรอบ หลังจากเราได้2 ชิ้นนี้แล้วเราก็นำมาประกบกันนะคะประกบกันเสร็จแล้วเราก็นำไปเย็บโดยรอบ พอเราเย็บด้านนี้เสร็จแล้วหนึ่งด้านอีกด้านนี้เราก็เย็บเหมือนกันแต่บริเวณนี้เราไม่ต้องเย็บนะคะ บริเวณส่วนปลายเราไม่ต้องเย็บแต่บริเวณด้านข้างนี้เราเย็บทั้งหมดเลย พอเย็บเสร็จทั้งสองด้านแล้วเราก็กลับด้าน
หลังจากกลับด้านเสร็จแล้วเราก็ใช้เตารีดนะคะรีดให้เรียบทั้งสองชิ้นเลยนะคะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเราก็รีดให้เรียบแบบนี้เลยนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะตรงชายตรงนี้เราพับจีบพับ3จีบนะคะพับให้ท่านดูเลย3จีบ นี่1จีบ2จีบ3จีบนะคะ ต่อไปนะคะตรงปลายตรงนี้เราจะพับ3จีบนะคะ1จีบ2จีบแล้วก็3จีบแบบนี้นะคะปลายด้านนี้ก็เช่นกันปลายด้านนี้ก็พับ3จีบเหมือนกัน วิธีการพับแล้วก็พับ1ใช้เข็มหมุดกลัดเอาไว้ เสร็จแล้วเราก็พับ2พับจีบที่2เอาเข็มหมุดกลัดเอาไว้ เสร็จแล้วเราก็พับจีบที่3เป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ไปเย็บนะคะเย็บตรงนี้ เย็บด้านนี้แล้วก็เย็บด้านนี้ ตอนนี้เราเย็บมาเรียบร้อยแล้วนะคะคือเย็บส่วนนี้ ด้านท้ายแล้วก็เย็บส่วนนี้อันนี้อยู่ที่ว่าเราจะเอาด้านไหนออกด้านนอกด้านในถ้าเราจะเอาด้านนี้ออกด้านนอกนะคะเราก็เอาด้านนี้วางเอาด้านนี้วางนะคะเราก็พับ เพื่อที่จะเย็บยางใส่ยางอีกทีหนึ่ง พับแบบนี้นะคะ เราก็ใส่ยางยืด เดี๋ยวเราจะมาใส่ยางยืดกันนะคะว่ายางยืดใส่อย่างไร ขั้นตอนต่อไปนะคะเราเตรียมยางมา2เส้น เราจะพับ ด้านริมแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเอายางมาใส่ ด้านริมนะคะริมทั้งสองข้าง ใส่ด้านริมทั้งสองข้าง แบบนี้นะคะแล้วเราก็เย็บนะคะเย็บริมทั้งสองข้าง ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ อีกข้างหนึ่งก็เย็บเหมือนกันครับ แล้วเราก็เย็บ ตอนนี้หน้ากากของเราก็เสร็จจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คือด้านคาง ด้านนี้จะเป็นด้านจมูกนะคะ เวลาเราใส่ตรงนี้จะเปิดจมูกให้เราหายใจโล่ง แล้วเวลาใส่แว่นตาอากาศจะระบายออกส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้เป็นคาง คางก็จะเล็กลงนิดนึงนะคะ อันนี้ช่องกว้างนิดนึงสำหรับระบายอากาศเวลาเราหายใจ เราใส่แว่นตาส่วนมากคนใส่แว่นตาจะมีอาการฝ้ามัว แว่นตาฝ้ามัวนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ท่านผู้ชมดูนะคะ
สังเกตนะคะ เวลาใส่ตรงปลายแว่นนะคะ ตรงปลายจมูก ตรงถึงระหว่างรอยต่อแว่น ชายผ้าจะอยู่นอกแว่นทำให้เราหายใจแล้วอากาศที่เราหายใจนั้นก็ออกไปข้างนอก ถ้าเราไม่ทำชายออกมาแบบนี้ เราปิดทั้งหมดเลยเวลาหายใจ ลมหายใจเราก็จะเข้าไปสู่แว่นตาทำให้แว่นตาเราฝ้าหมองมัว นี่คือวิธีแก้ปัญหาของเรานะคะ หลังจากดูคลิปนี้แล้วลองไปตัดใส่แบบเราดูนะคะ คนที่ใส่แว่นตาทำให้แว่นตานั้นไม่ฝ้ามัว ถ้าชอบวิธีไอเดียของเราลองทำตามดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ส่งต่อเพื่อนๆ พบกันในคลิปต่อไปค่ะ